ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะทุกการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้เลย ในช่วงนี้ แปด เก้า สิบ มีเวลาที่จะเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ท่านใดที่จะต้องการเปิดไพ่ส่วนตัวก็ add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ แปด เก้า สิบ สาม วันนี้นะคะทุกคนถ้าเต็มก่อนหรือปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ สาม วันเนาะ มาดูว่าพลังงานของทุกๆคนในความรัก Wedding Rings นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ความรักใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนเรามาดูกันนะคะ ในตอนนี้เวลานี้ ขอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนคืออะไร Mirror Mirroring each other นะคะ Time to time with friends having fun อืม enjoy ความสุขในปัจจุบันนะคะ กับเพื่อน กับความสุขในสิ่งที่คุณมี จะทำให้คุณฮิวใจตัวเองนะคะ Deeply hurt ว้าว เดี๋ยวนะ ความรักถามหา Enjoy พลังงานในตัวตนของคุณเองในตอนนี้นะคะ กระจกการสะท้อนกันและกันของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ลองที่จะเป็นบางอย่างที่จะสะท้อนกลับมาให้เราได้คิดทบทวน หรือว่าให้เราได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างนะคะ ว่าเราเราพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ไหม หรือเราพร้อมที่จะเรียนรู้กับเขาคนนั้นใหม่หรือเปล่า หรือว่าเราต้องการความรักครั้งใหม่นี้เป็นยังไงในเรื่องราวของอนาคต Time with friends having fun คุณ enjoy กับความสุขความสุขสนานกับเพื่อน ปาร์ตี้ hang out อะไรบางอย่างนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความโสดของคุณ เพื่อที่จะได้ฮิวใจบางอย่างของตัวเองให้เต็ม เต็มแบบว่ามีได้รับในสิ่งสิ่งนั้นแบบที่คุณจะไม่กลับไปเสียใจแล้วก็เจ็บปวดอีกนะคะ เพราะว่าความรักครั้งใหม่เรียกหาคุณจริงๆ Love Call มีใครบางคนต้องการที่จะเข้ามานะเป็นความรักหรือเข้ามาเป็นการขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะสำหรับบางท่านเพราะว่ามันเกิดในเรื่องของ message of you นะคะ มีใครต้องการส่งข้อความหาคุณ มีใครกำลังคิดถึงคุณ thinking about you thinking of you นะคะ แล้วก็ time to heal shadow work อะไรบางอย่างของแสงและเงา หรือจิตวิญญาณหรือพลังงานของ ดี วาย กำลังทำให้ให้คุณได้เข้าใจกันและกันในลึกซึ้งในด้านของ การเชื่อมโยงพลังงานความสัมพันธ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เรียกได้ว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็น value คุณค่าของความรักมากๆ ที่ทุกคนจะได้พบเจอ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากำลังจะเกิด ความสัมพันธ์ในด้านใดกับทุกคนอยู่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ คืออยากให้มองมาที่ตัวเราเองก่อนเลยว่าคุณมีความสุขกับกับความรักความสัมพันธ์จริงไหม คุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบใด แล้วคุณกำลังมองสะท้อนอนาคตความรักเป็นยังไงนะ ต้องมีเป้าหมายต้องมีการวางแผนด้วยเพื่อที่จะดึงดูดความรักแบบนั้นเข้ามาหาเรานั่นเองนะคะ หรือว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจในความรัก สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้เวลานี้ ว้าว ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขของความรัก นะคะ positive mindset manifest งดงามมากๆเลย mass grounding การเติบโต performance นะคะ ของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกคน อะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนในความรักความสัมพันธ์ จะทำจะมีช่วงเวลาทำให้ความรู้สึกมันมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้น เหมือนกับว่าความกลัว ความกังวลบางอย่าง ถ้าวันเวลาผ่านไปมันยังมีความกังวลความกลัวนั้นอยู่ แสดงว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างใหม่ในความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนทั้งสองคนได้เรียนรู้แล้วความสัมพันธ์นะมันรู้สึกว่ายิ่งนานอ่ะยิ่งแบบ หัวใจสื่อสารกันได้ ยิ่งรู้เท่าทันกัน ยิ่งรู้สึกว่ามีความ flirt มีความมีความโรแมนติกหรือว่ามัน flow ยิ่งแข็งแกร่งนะคะ ส่งเสริมกันช่วยเหลือกันอุดมสมบูรณ์ช่วยเหลือแบบ support กำลังใจ support แบบเหมือนคนนี้รู้สึกว่ากำลังเป็นแบบนี้เราสามารถฟังเขาได้ เราสามารถที่จะให้คำแนะนำหรืออะไรบางอย่างเขาได้คือเติบโตเท่าทันซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเกิดความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ในในงานในชีวิตความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เพราะว่า คุณกำลังแข็งแกร่ง คุณกำลังเติบโตในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าทำให้เราไม่เติบโต ทำให้เรารู้สึกว่าด้อยค่าไม่เติบโตเลยย่ำอยู่กับที่ แล้วก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ คุณอาจจะได้ตัดสินใจนะคะนี่คือสิ่งที่ที่ไพ่ต้องการจะบอก ว้าว สวยงามมากเลย ทีนี้มาดู ใครที่ คุณกำลังได้เจอ Ten of Cups The Chariot งดงามมาก ๆ เลย คุณกำลังได้เจอคำว่า โอ้ เดี๋ยวนะ คุณกำลังได้เห็นภาพ ชัด คุณกำลังได้เห็นภาพแห่งความเป็นจริง ของคนที่ใช่ของคุณ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ คำว่าครอบครัว คำว่าเรา คำว่ามิตรภาพ เหมือนอะไรบางอย่างที่ที่ที่มันไม่ชัดในความสัมพันธ์มันจะชัดเจนมากขึ้น เช่นคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าตอนนี้คุณกำลังต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่านี่คือสิบถ้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ละถ้วยมีความหมาย มีความรู้สึก มีการค้นหา หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้วยใบหนึ่งมีปลาที่ชัดเจนและใช่ที่สุดเลย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณในความรักความสัมพันธ์มีหนึ่งเดียว และหนึ่งเดียวคนนี้เป็นพลังงานที่มาพร้อมกับ powerful ที่ทรงพลัง มาพร้อมกับการ offer มาพร้อมกับการ support มาพร้อมกับความรวดเร็ว ความไม่ทันตั้งตัวนะคะ มาพร้อมทั้งความโรแมนติก แม้จะเกิดความแตกต่างก็ตาม มาพร้อมกับความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งภายในนะคะของคนคนนี้ คุณกำลังได้รับข่าวดีจากคนไกล ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็นคู่แท้ของคุณจริงๆ เหมือนบางอย่างกำลังสะท้อนให้คุณมองเห็นคนนั้น Queen of Wands คุณดึงดูดความรักครั้งนี้เข้ามาด้วยเสน่ห์ของคุณจริงๆ ด้วยแรงดึงดูดของคุณค่ะทุกคน Nine of Cups เกิดขึ้น แล้วก็ Queen of Wands เกิดขึ้น คุณดึงดูดความรักครั้งนี้เข้ามา เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควร Ace of Pentacles คุณรู้ว่าความฝันคือสิ่งที่ที่มีคุณค่า คุณกำลังคุณกำลังได้ได้พบเจอใครบางคนที่ที่คุณเคยอธิษฐานถึง เคยรู้สึกถึง เคยวาดฝันไว้ เคยจินตนาการไว้ ความโสดของคุณมีเสน่ห์ มีคุณค่ามากๆเลย คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ที่ทำให้คุณรู้สึกโชคดีและพิเศษที่สุดเลย หนึ่งเหรียญ มาเขาคนนี้มาพร้อมกับทุกสิ่งที่คุณต้องการ คุณขออะไร คุณนึกถึงอะไรนะคะ Nine of Cups เก้าถ้วย สิ่งสิ่งนั้นกำลังจะผุดเกิดขึ้นกับคุณทีเล็กทีละน้อย เรียกได้ว่ามาพร้อมกับการ offer มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ มาพร้อมกับความโชคดี คุณกำลังโชคดีที่ได้คุณได้เจอเนื้อคู่ที่มีความเป็นผู้นำ เฉลียวฉลาด รู้เท่าทันกับคุณ แล้วก็รู้ถึงการส่งเสริมกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ งดงามมากๆเลย เพราะฉะนั้น จงเชื่อมั่นในเสน่ห์และเอกลักษณ์ของคุณ เชื่อมั่นในคนที่คุณรอ ถึงแม้มันจะนานแต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ ด้วยความห่างไกล ด้วยระยะเวลา ด้วย ด้วยความต่าง ด้วยอะไรบางอย่างที่แรกๆมันอาจจะรู้สึกว่าหนักเหนื่อย ล้าท้อ แต่พอนานวันเข้าคุณจะรู้สึกว่าหัวใจที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความแข็งแกร่งของหินที่แข็งแกร่งนะคะ รากฐานของ performance strong ขนาดนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ เพราะ addiction การ block emotional block ของความรู้สึกกว่าที่จะถูกพังทลาย chemistry นะคะ จะต้องพังทลายด้วยตัวเราเองนะคะ ใครบางคนถ้า ถ้าเกิดอะไรบางอย่างเขาอาจจะพังทลายเราตั้งแต่ครั้งแรก เพราะเราอาจจะตกหลุมรักซึ่งกันและกัน เราอาจจะรู้สึกว่าโชคดีกันและกัน หลังจากนั้นมันอาจจะปิดกั้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าความกังวลความกลัวในความเสียใจ แต่คุณกำลังได้เจอคู่ที่เข้าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นความพิเศษในตัวตนของคุณเอง ยกระดับส่งเสริมคุณมากๆเลยนะคะ คุณกำลังได้ รับเซอร์ไพรส์จากคนรักคู่รักของขวัญนะคะ แล้วก็ได้พบเจอคนนั้นคนของคุณจริงๆ คนนี้เซ็กซี่ ดูเท่ ฉลาด เฉลียว เก่ง มีความสามารถ มีความเชื่อมั่นมั่นใจ ว้าว ทรงพลังค่ะ เพราะว่ามีเคมีที่เข้ากันจริงๆนะคะ อย่างที่เห็น ขอความรัก make the efforts นะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเลย และเป็น new love ด้วยนะคะ ความรักครั้งใหม่ new person และ Flexter ค่ะ ความรักครั้งนี้สะท้อนในเรื่องของจิตวิญญาณ อิทธิพลในด้านจิตวิญญาณของการเชื่อมโยงระหว่างกันและกันระหว่างคุณและเขา Love yourself first อย่างที่บอกรักตัวเองก่อน แล้วก็ flirt เพราะคุณกำลังได้ดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาจริงๆนะคะ จริงๆนะเก้าถ้วยเสน่ห์ของคุณความน่ารักของคุณ คุณดึงดูดคู่คู่บุญบารมี เพราะว่าคุณอดใจรอ คุณอดใจรอกับคนที่ใช่จริงๆ ในระหว่างทางที่คุณกำลังเดินไป ถ้าใครเข้ามาจีบใครเข้ามาคุยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ รู้สึกมันมันชอบนะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ใครก็ได้อะ ที่เราจะต้องแต่งงาน ไม่ใช่ใครก็ได้ ที่จะแบบ มาเป็นคู่ชีวิตเราต้องคนที่ใช่เท่านั้น คนที่เรามีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย เหมือนได้กลับบ้าน โรแมนติก แสดงความรู้สึกถึงกันได้ และมีแรงดึงดูดถึงกันและกันเสมอจนกระทั่งวันนั้นของชีวิต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้สวัสดีค่ะ